สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาทบทวนความรู้กันนะครับ ในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง ทีนี้กรณีที่ การหา ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งของสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ทั้งอบจ เทศบาลและอบตเนี่ยเขาเริ่มคำนวณ ตั้งแต่เมื่อใดกรณีที่เราอยู่ครบวาระสี่ปีนะครับนะครับ ตรงนี้เนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับ เขากำหนดเอาไว้นะครับในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ กรณีเลือกตั้ง อันเนื่องมาจากครบวาระนะครับ อันนี้หมายถึงครบวาระนะครับ สี่ ปีเนี่ย ให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนวันที่ครบวาระ ไปจนถึงวันเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นนะครับนับย้อนกลับไปเลยนะครับตั้งแต่ ก่อนครบวาระจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตรงนี้เนี่ยเขาให้นำมาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ใครที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับให้เราเตรียมความพร้อมเอาไว้เลยนะครับก่อนที่จะถึงวันครบวาระนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย เขาให้เราเนี่ยคำนวณค่าใช้จ่าย ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับกรณีที่เราจะลงสมัครรับเลือกตั้งในวาระต่อไปนะครับ